EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันฮุนเซนช็อกตาตั้งกองทัพไทยยึดเขาพระวิหารคืนอย่าถามหาความจริงใจเขมรล่าสุดฮุนมาเน็ตโทรหาสหรัฐอเมริกาบินต่อไปที่เกาหลีขอให้ตรวจสอบไทยใช้ T-50 ประทะกันกลางวงเจรจา GBC สู้รบกันวันที่ 19 F-16 ยังคงระเบิดฟอร์มวันนี้ไปส่งไข่ที่สระแก้วรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับชมรับฟังกันผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามเอาไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปสถานการณ์ยังคงเดือดอยู่นะครับใน2จุดก็คือพื้นที่ของกองทัพภาคที่2นะครับจะเป็นพื้นที่ของห้วยตามาเรียช่องคานม้าและเขาพระวิหารนะฮะท่านผู้ชมครับส่วนพื้นที่ของกองทัพภาคที่1ล่าสุดนี้เนี่ยนะครับก็ยังคงยิงกันอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของบ้านจานนะครับที่เราเองยังปิดเกมยังไม่ได้แต่ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเดี๋ยวผมขอเริ่มจากพื้นที่ในจังหวัดศรีสะเกษก่อนแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นพื้นที่บ้านของผมเองผมก็ต้องลุ้นซึ่งรุ้นหนักมาสักประมาณเข้าอาทิตย์ที่3แล้วแล้วก็เชียร์พี่ๆทหารเชียร์กองทัพอย่างเต็มที่นะครับให้ยึดเขาพระวิหารกลับคืนมาผมได้ทำคลิปบอกกล่าวไปแล้วนะครับในเรื่องของการรุกคืบในการยึดพื้นที่เขาวิหารนะฮะในช่วง3สัปดาห์ก่อนตอนนั้นเองมีคนบอกว่าพาดหัวดีๆหน่อยเดี๋ยวจะมีปัญหากับทาง UN ถุยฮะพวกปาหี่ศาลโลกนี่ก็ปาหี่อยู่ดีๆก็รวมหัวอยากจะได้ของคนอื่นเขาไม่ว่ากันเราเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีอารยธรรมคุณตัดสินมาอย่างนั้นโอเคเราเข้าใจนะครับว่าตัวปราสาทเป็นของเขมร แต่คุณไม่ได้บอกว่าพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรตรงนั้นเป็นของเขมร นะฮะคุณบอกว่าให้ทั้งสองประเทศนั้นไปเคลียร์กันเอง ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยเขมรมันก็กลัวตั้งแต่แรกแล้วมันทำเรื่องนะครับไปให้ศาลโลกวินิจฉัยคำฟ้องอีกครั้ง ในการขอพื้นที่ 4.6 รอบบริเวณปราสาทเขาวิหารซึ่งศาลโลกปัดตกไปท่านผู้ชมครับไม่เป็นผล 4.6 ตรงนั้นเป็นของไทย 100% ท่านผู้ชมเห็นเส้นแดงๆที่ขีดไว้อยู่หรือเปล่าในแผนที่ตรงนั้นแหละท่านผู้ชมครับพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรที่นะครับเราเองตอนนี้กำลังจะทวงคืนนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่างไทยกับเขมรท่านผู้ชมครับไม่เกี่ยวกับตัวพระวิหารนะครับ เป็นของเขมรไปแล้วก็ยกให้นะครับ ตามที่ศาลโลกปาหีได้มีการตัดสินมาก็จะงอยแหลมๆตรงนั้นให้มึงหาทางขึ้นเอาเองแล้วกัน ซึ่งวันนี้ครับวันที่ 26 ธันวาคมปี 2568 ครับณจุดนี้ก็ยังคงมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับดูจากแผนที่ทุกท่านจะเห็นได้ทราบนะครับว่าตรงทางฝั่งของภูมะเขือเรายึดได้เบ็ดเสร็จแล้ว แล้วก็ทางฝั่งของผามออีแดงเราก็ทำฐานมั่นคงไว้ค่อนข้างแข็งแรงเหมือนกันท่านผู้ชมครับห้วยตามาเรียเราก็ยึดได้แล้วนะครับเป็นของไทยเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ เราสามารถตีรุกคืบไปที่วัดแก้วสิขาคีรีท่านผู้ชมครับที่อยู่ใกล้ๆกับพลานอินทรีซึ่งมีการปะทะกันหนักมากและเมื่อวานนี้ทางฝั่งของเขมรก็ฐานแตกไปนะครับลงมาที่จุดรวมพลที่ช่องคานม้าทางฝั่งของเขมรเองก็ต้องบอกว่ากำลังเพียงพล้ำให้เราอยู่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกนะครับจุดนี้ฐานไทยของเราจะเอาคืนให้ได้นะครับ เพื่อที่จะตัดนะครับเส้นทางลำเลียงท่านเห็นถนนที่มันวิ่งขึ้นไปบนเขาไหมครับนี่แหละเป็นถนนเส้นทางที่เขมรเอาไว้ใช้ลำเลียงพลขึ้นไปนะครับในการต่อกรกับเราซึ่งจะผ่านช่องทางช่องคานม้านะครับคานม้านะครับไม่ใช่อานม้าอานม้านี่อยู่อุบลนะครับคานม้านี่อยู่ศรีสะเกษนะฮะอยู่ใต้ตีนเขาพระวิหารเนี่ยท่านผู้ชมครับและมันก็จะวิ่งตามถนนขึ้นไปครับไปที่วัดแก้วสิขาคีรีและมันจะไปทะลุตรงพลานอินทรีท่านผู้ชมครับตรงนี้จะเป็นเขมรเนี่ยคุมไว้หมดนะครับ และมันก็จะยิงไปที่ภูมะเขือเห็นไหมฮะตรงนั้นมันเป็นฐานยิงท่านผู้ชมครับยิงไปที่ภูมะเขือยิงไปที่ห้วยตามาเรียและมันยิงไปที่ผามออีแดงครับยูเนสโกอย่ามาว่าไทยครับเพราะว่าเขมรมันไปทำฐานทหารนะฮะโจมตีประเทศไทยของเราอยู่ในตัวปราสาทพระวิหารเองใช่หมดเลยนะฮะท่านผู้ชมครับไล่มาตั้งแต่นู่นเลยครับตัวปราสาทพระวิหารมีฐานปืนคอนะครับพระลานอินทรีนั่นก็ฐานปืนคอนะฮะหลายหลุมเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็วัดแก้วสิกขาคีรีนี่ก็เป็นฐานปืนคอท่านผู้ชมครับที่มันยิงใส่ทางฝั่งเราเราเองจะปล่อยให้มันยิงใส่ฝั่งเดียวเลยครับนะฮะแหกตาดูบ้างนะครับยูเนสโกว่ามันทำอะไรบ้างสำหรับเขมรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อมูลหลุดออกมานะฮะท่านผู้ชมครับเห็นหมดแล้วครับสำหรับพื้นที่ที่กองทัพไทยของเราล็อกเป้าฐานทหารเขมรเอาไว้บนเขาพระวิหารเนี่ยท่านผู้ชมครับทุกชั้นนะครับไล่มาตั้งแต่ประตูทางเข้าประตูเหล็ก นะครับไล่ขึ้นมาโคปุระชั้นที่1โคปุระชั้นที่2นู่นแหละครับเห็นหมดนะครับเขาล็อกเป้าไว้หมดแล้วนี่คือภัยคุกคามครับต่อทหารไทยของเราและมันเป็นความชอบธรรมที่เราจะโจมตีคืน โดยไม่ต้องไปขอ UN หรือยูเนสโกก่อนอยู่แล้วครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปโจมตีตัวปราสาทตามที่ศาลโลกตัดสินเราโจมตีในพื้นที่นะครับ 4.6 ตารางกิโลเมตรที่เป็นของไทยที่เขมรเองลุกรานแล้วก็ยึดมาอย่างยาวนานถึง 63 ปีเลยทีเดียวเห็นไหมครับว่าทำไมเขมรมันถึงกอด MOU 43 เอาไว้แน่นเพราะว่า MOU 43 มันยึดตามแผนที่1:200,000 ไง จะทำโดยฝรั่งเศสฝ่ายเดียวนะฮะตรงขีดเส้นประสีแดงเห็นไหมนั่นแหละนะฮะมันยึดตามนั้น ซึ่งมีการแถลงการร่วมนะครับในปี 51 นะฮะรัฐบาลไหนก็ไปเช็คเอาแล้วกัน แต่ของเราเนี่ยยึดแผนที่ตาม L7017 นะครับตามมาตรส่วน1:50,000 คือเส้นสีดำนั่นคือของเราท่านผู้ชมครับเส้นประสีดำเห็นไหม เนี่ยมันคุมไปหมดเลยทั้ง 4.6 ตารางกิโลเมตรเนี่ยท่านผู้ชมครับนะฮะซึ่งจัดทำโดยกรมแผนที่ทหารซึ่งยึดหลักแนวสันปันน้ำนะครับเขาก็ยึดกันทั้งโลกนะฮะแนวสันปันน้ำเนี่ยมีเขมรชาติเดียวนี่แหละนะฮะที่มันอยู่ที่ต่ำและจะมายึดที่สูง ตรงนี้เองนะครับถ้าเรายึดได้เขมรจะไม่มีทางขึ้นทันทีเพราะว่าเราจะตัดถนนลำเลียงของเขมรในการขึ้นมาทางฝั่งของเขาพระวิหารนะครับซึ่งมีทางเดียวก็คือมึงต้องทำกระเช้าขึ้นจากทางด้านล่างแต่เพียงเท่านั้นนะครับคือทางฝั่งของช่องคานม้าจะถูกปิดตายทันทีนะครับถ้าไทยของเราสามารถยึดได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับส่วนพื้นที่ของเขาพระวิหารนั้นนะครับตัวปราสาทที่ผมบอกไปก็ยังเป็นของเขมรเป็นของมรดกโลกนะครับตามที่ศาลโลกได้ตัดสินมาแล้วนะครับแต่พื้นที่โดยรอบไม่ใช่นะครับเราสามารถควบคุมพื้นที่ตรงนั้นได้ต่อได้เลยท่านผู้ชมครับส่วนเขมรจะอยู่หรือจะไปก็แล้วแต่แล้วนะฮะเพราะว่าไทยเองก็ไม่ได้สนใจอิฐสนใจปูนที่มันพังอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมเราสนใจแผ่นดินไทยที่มันเป็นของเรา1 ต่อ 50,000 นะครับตามมาตราส่วนที่เราจะต้องทวงคืนกลับมาให้ได้ทุกจุดนะครับท่านผู้ชม นี่คือจุดของเขาพระวิหารท่านผู้ชมครับน่าจะได้ข่าวดีในเร็วๆนี้ท่านผู้ชมครับว่าเราเองสามารถยึดเขาพระวิหารกลับคืนมาได้นะครับ ก็ต้องให้กำลังใจแนวหน้ากันต่อไปรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบในจุดนี้ด้วยนะครับอย่าพึ่งใจฝ่อนะครับขอเจรจาก่อนนะเอาให้สุดก่อนจุดนี้เอาให้จบนะครับค่อยเจรจา ไปดูทางฝั่งของสระแก้วกันหน่อยท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ F-16 ได้บินไปส่งไข่ที่ฐานปฏิบัติการ ทางทหารของเขมรอีกแล้วนะครับในเขตของโจกเจยเปยจันนะครับในพื้นที่หนองจันท่านผู้ชมครับจังหวัดสระแก้วกันต้องบอกว่ายังคงระดมนะครับถล่มอย่างเต็มที่เหมือนเดิมสำหรับทางฝั่งของกองทัพอากาศไทยของเรานะครับทำลายที่มั่นของเขมรทำฐานแตกไปอีกแล้ว หลังจากที่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่สุดท้ายในเขตรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 1 ที่ยังไม่สามารถยึดได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับคือควบคุมได้บางพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่ราบนะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังเสริมบังเกอร์สร้าง ความมั่นคงอย่างแข็งแรงอยู่นะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต้องระมัดระวังสูงอยู่พอสมควรเพราะว่าทางฝั่งของเขมร ใช้ BM21 บวกกับปืนใหญ่และปืนคอยิงสนับสนุนเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้หลายครั้งเองกองทัพไทยของเราจะต้องถอยกลับออกมาตั้งหลักแล้วก็โจมตีเข้าไปใหม่ท่านผู้ชมครับเหลือเพียงแค่จุดเดียวครับก็คือพื้นที่บ้านหนองจานนี่แหละท่านผู้ชมที่ยังคงมีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับเขมรเองก็พยายามเบี่ยงประเด็นยิงใส่ชาวบ้านบ้านเรือนพังเป็นแถบๆนะครับแถวอำเภอตาพระยาเนี่ยกันบอกว่าโอ้โหชั่วมากเลยครับทางฝั่งของเขมรนะฮะมันทำการสงคราม2แนวรบนะครับคือการเจรจา ระหว่างเราไปด้วยนะครับในการยื้อเวลาผมใช้คำนี้แล้วกันนะทางฝั่งทูตเนี่ยทางฝั่งของการทหารมันก็ยังคงยิงโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีหรอกครับความจริงใจของเขมรไม่เคยมีอย่าไปหวังแล้วก็อย่าไปฝันว่ามันจะมีให้นะครับมีแต่ลูกปืนนะฮะที่จะมีให้เขมรต้องสอยมันให้ร่วงท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าการประชุมกันวันนี้วันที่3นะครับต้องจับตาทางฝั่งของ GBC เพราะนะครับถ้ามีการพูดคุยกันสำเร็จนะครับมันจะมีการลงนามกันระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของไทยและก็ของเขมรอย่างเตียนเซฮาและก็บิ๊กเล็กนะฮะสำหรับทางฝั่งไทยของเรา ซึ่งเหลี่ยมเนี่ยมันเหลี่ยมอยู่แล้วท่านผู้ชมครับทั้งข้อเสนอที่มันยื่นมาในการเจรจา ซึ่งเราก็ไม่รับเขมรมันก็ไม่รับ 3 ข้อของเราเหมือนกัน มันจะเจรจาสำเร็จได้อย่างไร อย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยครับ เด็กป.3 ป.4 มันก็ยังรู้นะครับ ท่านผู้ชมมันจะไปเจรจาสำเร็จได้อย่างไรถ้าเป็นแบบนั้น ล่าสุดนี้นะครับผู้นำประเทศนะฮะอย่างฮุนมาเนตเองเนี่ยแทนที่จะมาคุยกับไทยกลับไป